รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
แม่พนักงานต้อนรับ
ยอดเลยครับ
พนักงานต้อนรับจากตอนเกาะพีพี
มา มาช็อตแรกก็เจอโลมาเลยนะฮะ เดี๋ยวช็อตต่อไปน่าจะเป็นฉลาม
ถือว่า ไม่ใช่ไอ้บ้าไม่มีหมายความว่าที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์มาก
ใช่ครับ
ใช่ใช่
นี่เป็นการมาครั้งแรกของผมเลยนะ
เอาจริงป่ะ
ใช่ผมไม่เคยมาเกาะพีพีนะ
เคยขึ้นเรือป่ะ
ไม่เคยมากระบี่ด้วย
โอ้โหนี่เป็นบุญเนี่ย
เป็นบุญมากครับผมก็ขอขอบคุณพระเจ้าฟ้า ทุกสิ่งสรรพสิ่งนะครับที่
มั่ว
มาทำอะไรตรงนี้
เหมือนโดโมแมนมากเลย
ใช่แล้วถ้าจะเป็นต้น หมวกซื้อมาแพงบ้า หมวกนางซื้อมาแพงหมวกพี่นิวเท่าไหร่นะพี่
ครับ เอ่อแปดพันกว่าบาทครับ
แปดร้อยเก้าสิบ
อ๋อ
เยอะไปอย่างนี้ก็แพงไป
อ่ะแล้ววันนี้นะครับ เราก็ได้เจอคนสำคัญอีกคนหนึ่งแล้วตั้มเนาะ
ใช่ไม่ใช่แค่พวกเรานะไม่ใช่ในวีมิวสิกเดียวนะ
นี่ ตอนแรกนึกว่าพี่เดย์ ไม่ใช่พี่เดย์พี่กิตสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่กิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่กิตวันนี้นะครับได้มาถึงพีพีก็ได้ข่าวว่าพี่กิตก็เล่นคอนเสิร์ตวันนี้ด้วย
อ่าใช่ครับ
เป็นไงบ้างพี่ความรู้สึกวันนี้
ก็ปกติก็มาบ่อยอยู่นะครับมา
เอาละครับ
มาก็อาทิตย์ก็ลงมาบ่อย วันนี้ก็ดีใจที่ได้ข่าวว่าทางค่ายวีมิวสิกก็มาก็
ครับผม ใช่พี่
มาร่วมได้เจอได้เจอตัวจริง ๆ แล้วก็
อ๋อนะครับ
ทีมงานน้องๆพี่ๆทุกท่านครับ
ครับผมครับยังไงวันนี้นะครับรับรองพี่กิตนะเคยเล่นกับพี่ปูด้วยนะครับก็ ฝีมือนี่ถือว่าสุดยอดจริงเดี๋ยวเราไปดู
เจอกันแน่นอน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูว่าเก็บตกวันนี้นะครับพี่กิตจะลวดลายยังไงการโป๊กของเขานะครับ รับรองครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวพี่ โอเคเดี๋ยวยังไง
พี่กิต
ให้พี่กิตพักผ่อน
ไม่ได้มาอีกคนแล้วครับพี่ฮะ
ใครครับ
เอวาฟาร์แวบ
นี่ อย่าเพิ่งชิบหายตอนแรกกูนึกว่ากูนึกว่าคนเรือ
อย่าพูดอย่างนั้นครับ
อ่ะ อ่ะ bye bye กล้องหน่อย bye bye กล้องหน่อย
ยัง
ไอ้เหี้ยแค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละพอแล้ว
เออ
ตอนนี้ผมอยู่ใจกลางมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับตอนนี้ผมกำลังจะไปกินปู
อันดามัน
อ๋ออันดามันนะครับทะเลอันดามันฝั่งเกาะพีพีครับผม
ดูดูหน้าพี่กิตแบบหน้าพี่กิตแบบ
ทุกท่านจะเห็นทัศนียภาพนะครับพี่ชายผมเองครับผมเจอกันเมื่อกี้เป็นพี่น้องกันแล้วนะครับผม
นะ
ผมมี
สายเดียวกันสายเดียวกัน
สายเดียวครับสายเขียวครับสายเขียว
สายเหลือง
ลมเพ ลมพัด สายเขียว
โอเคครับแล้วเจอกันในเกาะบาย
ถึงแล้วถึงแล้ว
ฮะ
ไม่ไม่ท่าน
ก็ไม่รู้สินะแต่คนมันน่ารักดีอะครับนอกจากกล้ามเป็นมัดยังมีซิกแพคแบบชัดชัดผมมีแฟนแล้วก็เหอะแต่แฟนผมไม่หึงไม่เยอะเอาไปคงได้เลยแค่อย่าทำเลอะเทอะ